ท่านสื่อมวลชนที่เคารพพี่น้องชาวสุราษฎร์ที่รักครับผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ผมมา ตรวจการทำงานของ กรมทรัพยากรบาดาลน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะที่ เป็นผู้ที่ได้รับเรื่องร้องเรียน จากท่านกำนันมนเทียนบัวอ่อนกำนันตำบลทุ่งรังอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้องขอให้ขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อทำโครงการประปาหมู่บ้านให้กับพี่น้องชาวตำบลทุ่งรัง ผมมาพร้อมกับท่านร้อยตำรวจเอกอุดมสุขปาน ซึ่งเป็นทีมงานของกระผม ไม่ใช่เป็นข้าราชการแต่ว่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ early แล้วนะครับจึงมาได้และเป็นทีมงานของวัชระครับ มาพบกับ พี่กำนันมนเทียน บัวอ่อนพี่จรัญจันนวลผู้ช่วยกำนันนะครับก็อยากให้ท่านกำนัน รายงานความคืบหน้าการขุดเจาะบ่อบาดาลว่า ท่านข้าราชการได้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับและ ปัจจุบันเนี่ยขุดไปแล้วเป็นยังไง ลึกกี่เมตรแล้วก็ งานของเราเนี่ยจะเดินหน้าต่อยังไงเพื่อที่จะให้โครงการนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์โดยเร็วที่สุดครับ
ครับครับสวัสดีครับผมกำนันมนเทียนบัวอ่อนครับวันนี้ก็ดีใจครับที่พี่วัชระ
มาครั้งที่สอง
เพชรทองนะครับเข้ามาเยี่ยมเยือนกันสามสี่ครั้งแล้วตั้งแต่
โอเคครับ
เริ่มเจาะบ่อบาดาลครับวันนี้ก็วันที่หกแล้วนะครับ ที่มาเจาะบ่อบาดาลครับ ตอนนี้ความคืบหน้านะครับก็เจาะ ลงไปประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรแล้วก็ฟ้าน
ครับ
บ่อเรียบร้อยแล้วนะครับรอเอาท่อลงนะครับแล้วก็ใส่กรวดนะครับจริงๆแล้วโครงการนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ที่ที่เร็วมากนะครับ
ครับ ขอฟังความคืบหน้าจากท่านกำนันมนเทนบัวอ่อนครับ
ครับก็ ครับวันนี้นะครับ การ เจาะบ่อบาดาลนะครับก็มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ เจาะลึกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรตอนนี้ครับก็ควานบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทางทาง ชุดสำรวจนะครับชุดสำรวจน้ำก็ได้เข้ามาสำรวจนะครับจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นโครงการที่
ครับ
ที่เร็วมากนะครับ
ครับ
ก็ จากที่ร้องเรียนผ่านพี่วัชระไปนะครับ ก็ งานนะครับก็ได้ส่ง มาถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็ได้ลงมามาพื้นที่นะครับ งานนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่าน เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ
ครับ
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ที่ช่วยผลักดัน และก็เห็นความสำคัญความเดือดร้อนนะครับของพ่อแม่พี่น้อง ชาว ตำบลทุ่งรังนะครับบ้านหมู่ที่หนึ่งตรงนี้นะครับครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ ครับผมเอาคุณจรัญจันนวลผู้ช่วยกำนันได้พูดเสริมสักเล็กน้อยครับว่าว่าชาวบ้านนี่เขาว่ายังไงกันบ้างจากที่ กรมทรัพยากรบาดาลน้ำได้มาทำให้กับพี่น้องชาวกาญจนดิษฐ์อย่างรวดเร็วครับ
ชาวบ้านก็ก็ควักควักก็ความขอบคุณไปต่างกับนั่นว่าเออขอบคุณที่เข้ามาจอให้โดยเร็วครับ ถูกปากถูกเสียงที่เอ่อผมไปพบเจอเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากครับ ผมก็มีแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณพี่จรัญจันนวลขอบคุณท่านกำนันมนเทียนบัวอ่อนนะครับ เมื่อ โครงการนี้เสร็จสิ้นนะครับ จะมีพิธีเปิดผมก็จะกราบเรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีและท่านปลัดกระทรวง มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดประปาหมู่บ้านให้กับพี่น้องชาวกาญจนดิษฐ์และชาวสุราษฎร์ธานีต่อไปนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้
ชาวบ้านก็รอวันนั้นอยู่ครับ
ชาวบ้านก็รอวันนั้นอยู่นะครับ
ชาวบ้านก็รอวันวันวันที่โครงการนี้สำเร็จแล้วก็อยากเจอท่านรัฐมนตรีนะครับ
ครับ